การดำเนินงาน โรงเรียนบ้านนางั่วเจริญวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ได้มีการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนชาย 166 คน และจำนวนนักเรียนหญิง 154 คน รวมทั้งสิ้น 320 คน บุคลากรภายในโรงเรียนจำนวน 19 คน ผู้บริหารสถานศึกษาได้แก่ นางสาวสุภศรก้อนทอง ได้แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายที่ 1 การบริหารงานวิชาการ 2. การบริหารงานงบประมาณ 3. การบริหารงานบุคคล และ 4. การบริหารงานทั่วไป ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา 2563 ได้พัฒนาครูและบุคลากรของโรงเรียน นักเรียน อาคารสถานที่อย่างต่อเนื่อง ด้วยพลังความร่วมมือของชาวบ้านในชุมชน วัด และโรงเรียน อันได้แก่ การปรับภูมิทัศน์บริเวณด้านหน้า ด้านในของโรงเรียนจนได้ขึ้นชื่อว่า แลนด์มาร์คนางั่ว ครูและบุคลากรได้รับการศึกษาอบรมองค์ความรู้จากหน่วยงานต้นสังกัด และระบบออนไลน์ เช่นการสร้างชุมชน แหล่งการเรียนรู้ PLC กระบวนการจัดการเรียนรู้การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ และการคิดประเมินค่า Active Learning ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมพัฒนาด้านวิชา ศิลปะ ดนตรี กีฬา และโครงงานต่างๆ เพื่อเป็นพื้นฐานการงานอาชีพ ตามความถนัด ความสนใจ และความต้องการของแต่ละคน และโรงเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยการป้องกันโควิด 2019 อย่างเคร่งครัด จนบรรลุเป้าหมายสูงสุด นักเรียนเป็นคนดี มีปัญญา อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข เรียนดี วินัยเคร่ง เก่งกีฬา สามัคคี มีคุณธรรม เราชาวน้ำเงินขาว ขอขอบคุณครับ